พอดีไปเลี้ยงย่าแล้วก็มาเข้าความฝันว่าผู้หญิงมีลูกได้สามเดือนนี่เอา
เตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดพาย เอฟ ซี เดินทางมาตามแนวทางความฝันของคุณพ่อสัปเหร่อนะครับผมหลังจากที่ไหว้ภูมิไหว้ผีนะครับผมเฮ็ดบุญให้เพิ่นเสร็จแล้วนะครับผมคุณพ่อฝันว่าจังใดนะครับมื้อนี้พา เอฟ ซี มาฟังจากปากจากปากคุณพ่อแบบสดๆเลยนะครับผมมาลุ้นมารับชมนำกันนะครับผมฟังจากปากของแท้ของจริงนะครับผมพอดีมื้อนั้นเว้าบ่จบนะครับผมในไลฟ์สดพูดไม่จบวันนี้จะพูดให้แบบชัดเจนเลยนะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมมื้อนี้มารอบดึกนะครับผมประมาณหกโมงนะครับผมคุณพ่อว่าเข้ามาหาทางในค่อยสิเว้าได้คักๆนะครับผมไปครับผมตามแอดมาเลยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี
ครับครับสวัสดีครับโอ้ยาม
คุณพ่อ
เออ
สัปเหร่อนะครับแล้วก็น้องปิ่นนะครับผมมื้อนั้นฟังบ่คักครับพ่อที่ว่าอีพ่อฝัน
เออ เออ
ครับผมก็เลยมาตามความฝันให้ เอฟ ซี ย้ำให้ เอฟ ซี ฟังอีกคักๆไปอีพ่อ
เออ
มักตัวใดต่องวดนะครับผมที่พ่อฝันนะครับอ่ะก่อนที่นั่นก็อันนี้พี่กิ๊กฝากเงินมาให้น้องปิ่น
อืม อืม เออ
ค่าเมื่อวานนี่แหละไปจุดธูปนำกันเพิ่นได้โชคเพิ่นก็เลยฝากมาให้ห้าร้อยบาท
เออ เออ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมบัดนี้มาฟังความฝันของพ่อเฮานะครับผมอีพ่อฝันว่าจังใดก็ครับหลังจากที่ไปเลี้ยงพญาผมยาวมาครับผม
เออ เออ ฝันว่าผู้หญิงอยู่ตรงตะเวนตกบ้านพุ่นล่ะเพิ่นมีลูกได้สามเดือนแล้วว่าซั่น
ครับ
อืมคันสิตีเฮาสิตีเป็นเลขเป็นโพยก็คือตีนี่สี่สามอืม
อืมสี่สามมาที่พ่อ
เพราะว่าฝันบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเที่ยผู้ฝันเห็นเพิ่นน่ะ
ครับ
คันเฮาสิตีก็อยู่หลังศาลเฮานั่นมีเลขห้าสี่สาม
อ๋อ
เออติดอยู่หั่นแต่ว่าจะเพิ่นเขียนไว้แต่ยามใดบ่รู้จัก
ครับผม
แต่ว่าตัวมันหั่นเป็นตัวสีแดงๆมันเขียนไว้อยู่ข้างอยู่หลังศาลเฮา
ครับ ครับ
ไปแต่ว่าบ่ได้ไปถามเลาแต่ว่าอายุเลาเท่าใดบ่ได้ถาบ่ได้ถามเลาจักเที่ยเพราะว่าบ่มีเวลาสิไปถาม
อืม
คันพี่น้องเฮาคันสนใจก็เบิ่งเด้อเลขสี่สามเด้อห้าสี่สามนั่นอือ
ห้าสี่สาม
เออห้าสี่สาม
เป็นเป็นเลขต้องวัดเนาะพ่อ
เออคือเลขเลขนี่เลขมันสิอาจสิต่องวด
ครับผม
อืมเพราะว่าศาลเฮานี่มันเป็นศาลศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเฮาคู่วัดคู่วาเฮามาเพิ่นสร้างมาตั้ง
ครับ
โดนนานแล้ว ให้พี่ให้น้องเบิ่ง แต่ว่าคันมันถืกเพิ่นสิได้เอาพวงมาลัยมาห้อยให้เพิ่นเด้อศาลขาวศาลแดงของเฮาอยู่วัดบ้านเฮา
ครับผม
แต่ว่าเลี้ยงเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาว่าเข้าความฝัน
ครับ
ฝันว่าผู้หญิงมีลูกได้สามเดือน
ครับ
มัน มันก็คือสิมีสามมีสี่นี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าน้ำผู้หญิงมันสิเป็นสี่
ครับ
เออ เออผู้ฝันนี่ก็สิเป็นห้า
อ๋อครับผม
เออ แต่ว่าบอกพี่บอกน้องเฮา คันหาแม่ผมขาวเพิ่นให้นางพญาเพิ่นอยู่หั่น
ครับ
ผู้เพิ่นรักษาศาลอยู่หั่น ผู้ใดไปมาเพิ่นให้ถืกหมดทุกคนนั่น
โอ้ถูกหมดอีหลีเด้อพ่อ
เออ
ไปเมื่อวานนี้ก็ถูก
เออ
ผมก็ถูกเอฟ
เออ
ซี ก็ถูกเมื่อวานนี้
เออ แต่ว่าก็สิถืกหมดทุกคนนั่นล่ะ
ครับ ก็สิค่อยๆถูก
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หยังเฮาก็หาให้เพิ่นแล้วอืม
ครับ
แต่ว่าคันเลขออกห้าสี่สามนี่ก็ต้องซื้อพวงมาลัยมาให้เพิ่น
ครับ
พวงมาลัยสามสี
ครับ
เพิ่นสิเอามาคล้องศาลเพิ่นผู้เพิ่นอยู่หั่นรักษา
ครับ
วัดวาอารามอยู่หั่น เฮาบ่ได้ไปรบกวนอิหยังเพิ่นดอก เพิ่นก็สิบอกเฮา
ครับ
บอกก็ได้คันว่าคันเลี้ยงก็สิจั่นตัวใดก็ ให้เข้าความฝันเด้อว่าซั่น
อืม ครับผม
นั่นล่ะเพิ่นก็เลยฝันว่าผู้หญิงมีลูกได้สามเดือนแล้ว
อืม ครับ
แต่ว่าก็บอกพี่บอกน้องเฮาไว้
บอกไว้เบิ่งก่อนเนาะพ่อ เดี๋ยวก็ถ้าเบิ่ง
เออ เออ
เลขอยู่โนนสมมง
เออจังค่อยรอถ้าเบิ่งเลขในสมโฮงอีกเทื่อหนึ่ง
ครับถ้า ครับ
ก็วันที่สิบสี่พุ่นล่ะส
คิรับผม
ไปหาปู่อยู่ศรีสุโธเพิ่นอยู่พุ่น
ครับ
กับย่าปทุมมาเพิ่น กับนาค ดำอยู่หั่นผู้เพิ่นรักษาเกาะอยู่หั่น
ครับ
เฮาก็จะคอยฟังเบิ่ง เพิ่นก็สิให้เฮาอยู่ดอกเพราะว่าเฮาสิได้ไปสร้างโนนนำเพิ่นคือกัน
ครับผม
ก็ถือเทียบที่เฮาได้หลายคน เฮาก็ช่วยเหลือเพิ่น
อืม ครับผม
เออ
ครับ
นั่นตัวแนวเว้าเนาะลูก
แม่นครับผม
เออวันที่สิบสี่
อ๋อแต่ วันที่สิบสี่เนาะพ่อ แต่ต่องวดนี่ก็เป็นห้าสี่สาม
เออ เออ เออห้าสี่สามตามความฝันเด้นี่
ความฝัน อืมครับผม
บ่เคยฝันเห็นจักเที่ยเนาะ
อืมครับ
เออ พอดีไปเลี้ยงย่าแล้วก็มาเข้าความฝันว่าผู้หญิง มีลูกได้สามเดือนนี่เอา
อืม ครับผม ฝันเห็นผู้หญิงมีลูกสามเดือน
เออ
อืม เอา เอฟ ซี สิตีเป็นตัวใดนะครับพิจารณาลองเบิ่งนะครับผม
เออ เออ
แบ่งปันความคิดเห็นกันได้นะครับ
เออ
ที่ใต้คลิป
เออ
น้องปิ่นฝันบ่น้องปิ่น
น้องปิ่นบ่ฝันเลยจ้า
อืม บ่ฝันเลย
เออ
บ่ฝันแต่มื้ออื่นมื้อฮื้อสิพาไปเอาเลขหม้องเก่า
หม้องใด
หม้องเราไปในวัดนั่นล่ะจ้า
อ๋อ อยู่ในวัด มื้ออื่นมื้อฮื้อ
เออ
แม่น
มื้ออื่นว่าสิไปเลี้ยง เลี้ยงเพลเด้อครับผม เอฟ ซี เพิ่นได้เพิ่นก็เลยฝากมาให้ไปเลี้ยงเพลอุทิศ
เลี้ยงเพล
ครับ
อย่าลืมของเล่น อั่น
ของเล่นบ่
กุมารเด้อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อก้าสิซื้อมา
อืม
อืมสิซื้อมาให้
เออ
อย่างละชุด
เออ
ของเล่น
เออ
เมื่อวานนี่ถูกอยู่
จักบาท
ของเล่นของเล่นกุมารทองก็มีช้างมีม้ามี หยัง
รถเครื่องบิน
ครับ
นี่
ซื้อของเล่นให้ก่อน
เออซื้อ
วันนี้ได้สามตัวงวดนี่ล่ะก็สิซื้อเป็นพวกม้าพวกนางรำมาให้ค่อยๆให้เพิ่นไปเรื่อยๆ
เออ เออค่อยให้เพิ่นไปบ่แม่นเอาให้ทีเดียว
ครับ นี่ครับเพราะว่าคุยกันกับเพิ่นแล้วก็คือว่าถ้าเพิ่นให้ไปตลอดก็สิคอยบูรณะไปเรื่อยๆ
อืม อืม เออ
ครับถ้าเพิ่นหยุดปุ๊บผมก็สิพักปั๊บเลย
อืม เออก็เพิ่นหยุด
<laughs> ครับ แม่นครับ
ปั๊บ เฮาก็พักตัวเฮาบ่มีทุนสิซื้อให้เพิ่น
แม่นครับผมถ้าเพิ่นให้เรื่อยๆก็สิเฮ็ดไปให้เพิ่นเรื่อยๆ
เออ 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 แต่ว่าบอก นางพญาผมขาวแล้วล่ะบอกเว้ากับเพิ่นแล้ว
ครับ ครับผม
ก็บอกว่าให้ลูกหลานขอไปเรื่อยๆ
ครับ
เจ้าก็สิมี คันถือผู้ละล้านสองล้านนี่คือว่าบุญเดือนสี่นี่ต้องเอาหมอลำก่อนซิ่งมา
ครับ แม่นครับผม
ให้เพิ่น
หา
บุญเดือนสี่ บ้านเฮา
ครับ
อืม เฮาจัดหาไว้คันบ่ถือเฮาสิเอาเงินใส่ไปจ้างหมอลำซิ่งมาให้เพิ่น
ครับผม
เออเฮาต้องถือหมดทุกคน
แม่นครับต้องให้เพิ่นให้ถูกหมดซุคน
เออ
ถูกนำกันเบิ่งนำกันก็ต้องถูกนำกัน
เออ เออ
ครับ
เบิ่งนำกันสิถือนำกันหมดทุกคน
ครับ
ให้นี่แหละ ก็ฝันว่าจั่งซี้แหล้ว
อืมครับผม
เออ ฝันว่ายายนั่นออก มีลูกได้สามเดือนแล้วอืม
อืมครับ
คันผู้เว้าก็ ตีเป็นห้า
ครับ
ผู้หญิงก็สี่ลูกก็สามเพิ่นก็ว่าได้สามเดือนแล้วมา
สามเดือนเนาะพ่อเนาะโอ้สามเดือนนี่อยู่เลยสามเลขสาม
อืม เออ เออ แต่ว่าก็
อ้าว
คิดเอาจับใส่เอา
แม่นครับคิดเอา <laughs> ไปเอา
อืม ให้ให้จับเอาแปลเอา
ครับตัวคักๆนี่คืออยู่โนนสมมงนะครับผมตัวเน้นๆตัว
เออ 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 เออเออ
จังๆเลย
เออ
นะครับอันนี้คุณพ่อมาแบ่งปัน
เออ
แนวทางต่องวดนะครับ
เออ
ชุดสามตัว
มื้อนั้นเราก็จะค่อยไปฟังนำกัน
ครับผม
ไปเบิ่งนำกันว่ามันสิออกตัวใด
เบิ่งนำกัน ครับ
อยู่โนนสำโรงเฮานั่นล่ะ
เวลาเก่าเนาะครับพ่อ
เออเวลาเก่าล่ะเราสิไปเวลาเก่า
ครับเวลาเก่าเวลาเดิมนะครับหกโมง
เออ อืม
เป็นต้นไปนะครับผม
เออ แต่ว่าเราสิทำพิธีแล้วก็สิประมาณทุ่มหนึ่ง
ครับผม
เออเราจะค่อยเฮ็ดแล้วเราก็แยกย้ายกัน
แยกย้าย
กลับบ้านไปบ้านมัน
ตื่นเช้ามาก็หยิบจับลอตเตอรี่เลยมัน
เออ เออ
หยิบทันก็ได้
เออ
หยิบบ่ทันก็หมดแล้วเนาะพ่อ
เออบัดนี้เราก็สิได้
<laughs>
ช่วยกัน
ครับ
บ่แม่นเอาไปนั่น เราเอาไปถวายเพิ่นก็ได้
ครับ
ปู่อยู่วัด
ครับผม
อืม ใส่ซองใส่หยังมาผู้ละเล็กผู้ละน้อยเอาไปถวายเพิ่นอยู่
ครับ
รับศีลรับพรอยู่นำเพิ่นอยู่วัดหั่นอยู่โนนสำโรงเฮาหั่น
ครับผม
พี่น้องเฮาทุกคน
พอได้บูรณาวัดเนาะครับพ่อ
เออ
พ่อก็เป็นสะพานบุญ
เออ เป็นสะพานบุญใส่กัน
ต่างคนเป็นสะพานบุญ นะครับ
ให้เพิ่นได้สร้างได้แปลงหน่อยหลายเพิ่นก็บ่ว่าดอก
ครับผม ครับ
อืม แต่ว่าเฮาก็มีน้ำใจเฮ็ดช่วยเหลือกัน
ครับผม
ทุกผู้ทุกคน เอา
เอาตามนี้ครับพ่อครับขอบคุณครับผมสำหรับแนวทางต่องวดและก็ความฝันนะครับผมน้องปิ่นนี่บ่ฝันเลยนะครับผมคันน้องปิ่นฝันนี่เป็นตาฟังอยู่เพิ่นฝันดี
จั่งซั้นล่ะลูก ครับครับสวัสดีค่ะ ครับ
<laughs> เอานะครับผมสำหรับแนวทางของ คุณพ่อสัปเหร่อนะครับหรือว่าพ่อเฮ้านะครับผมก็ได้มาเป็น ห้าสี่สามนะครับผมสำหรับแนวทางต่องวดนะครับเดี๋ยวเราดูน้ำกันคือ เลขวัดโนนส้มมงนะครับโอ้แอดเขาว่าบ่ค่อยถือดอก <laughs> นะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ